สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามา ติดตามเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจทางช่องนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเข้ามารับชมนะครับผมก็ วันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็มบนนะครับชุดบนนะครับผมเป็นชุดบนนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่งเดือน กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็ ก่อนจะเข้าไปดูแนวทางนะครับก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนจะเข้าไปดูแนวทางของ เมื่อวันที่ หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับผมก็มาดูของสรุปงวดที่ได้ผ่านมาก่อนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดบนนะครับผมชุดบนนะครับชุดบนแอดให้ที่ วิ่งที่สามศูนย์นะครับสามกับศูนย์นะครับผม แต่เลขก็เข้าไปที่ คือเลขออก แปด เจ็ดสองนะครับข้างล่าง สามศูนย์นะครับผม ก็เลขไปเข้าที่ล่างนะครับสาม สามศูนย์นะครับเข้าที่ล่างนะครับผม จับคู่นะครับจับคู่ให้นะครับ เอา ตัวนี้นะครับเข้าล่างนะครับเข้าล่างนะครับส่วน ครบบนนะครับ ให้ เข้าที่เจ็ดกับสองนะครับครบบนนะครับเข้าเจ็ด สองนะครับผม ส่วน หลักร้อยไม่เข้านะครับหลักร้อยไม่เข้า แล้วก็ หลักสิบเข้าที่เจ็ดนะครับหลักสิบเข้าที่เจ็ดนะครับหลักสิบเข้าเจ็ดนะครับผม ถูกนะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยผิดนะครับผมหลักหน่วยผิดนะครับ หลักหน่วยลงไปข้างล่างนะครับลงไปล่างนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ จับให้ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะครับข้ามเจ็ดสองนะครับผม ข้ามที่เจ็ดสองนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามแล้วข้ามเจ็ดสองนะครับผม เพราะเลขสองมันเลขเจ็ดสองมันออกไปแล้วนะครับก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ เอานะครับผม
ไม่เอาเสียงดังนะไม่เอาเปล่า
ก็ส่วนตัวเลขนี้นะครับก็ เลขสามตัวนะครับไม่เข้านะครับเลขสามตัวไม่เข้านะครับ สรุปแล้วเลข วิ่งนะครับวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่ล่างนะครับลงไปที่ล่างนะครับผมลงไปที่ล่างนะครับสามศูนย์นะครับลงที่ล่างนะครับ แล้วก็ มาครบบนนะครับก็ เจ็ดสองนะครับเจ็ดสองนะครับผมก็ เข้านะครับ ส่วนหลักร้อยไม่เข้านะครับหลักร้อยไม่เข้า หลักสิบเข้าเจ็ดนะครับหลักสิบเข้าเจ็ดแล้วก็หน่วย ไม่เข้านะครับ ก็มาดูกันต่อวันนี้นะครับออของงวด วันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็มาดูกันต่อเลยนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกหกนะครับผม หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกนะครับบนนะครับบน ให้รูดห้ากับให้วิ่งรูดห้ากับเจ็ดนะครับวิ่งรูดห้ากับเจ็ดนะครับเน้นที่เจ็ดนะครับผม เน้นที่เจ็ดนะครับ มาครบบนนะครับมาครบบนก็หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับเน้นสามเน้นเจ็ดเน้นเก้านะครับผม มีให้อีกตัวนะครับ อ่าเจ็ดไม่ได้นะครับอ่าสามนะครับผมเดี๋ยว วันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมานะครับผมน่าจะมานะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยเก้านะครับหลักร้อยเน้นที่เก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งเน้นที่เก้านะครับ หลักสิบ หลักสิบนี่หนึ่งห้าสามนะครับ ก็เน้นที่หนึ่งกับห้ากันแล้วกันนะครับเน้นที่หนึ่งกับห้านะครับ หนึ่งกับห้านะครับผม สามนี่มีเปอร์เซ็นต์มาน้อยนะครับสามมีเปอร์เซ็นต์มาน้อยนะครับผมหลักสิบ ส่วนหน่วยนะครับก็ห้า เก้าเจ็ดนะครับก็เน้นที่เก้ากับเจ็ดนะครับผมมาดูจับคู่กันครับ จับคู่นะครับผม จับคู่บนนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด ห้าเก้า เน้นที่ห้าเจ็ดห้าเก้านะครับ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดอีกตัวนะครับผม ก็เน้นสามหางนะครับ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับ เอานำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้กันนะผม ส่วน สามตัวนะครับสามตัวหลักร้อยมีเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่เก้านะครับเอานำหลักเก้ามาก่อนนะครับผม เก้า ผิดนะครับ ผิดสี เก้า หนึ่งเก้านะครับ เก้า ห้าเก้า เก้า สามเจ็ด แล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าสองเจ็ด เก้าห้าเจ็ด ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับสามตัวนะครับตัวที่เน้นๆนะครับสามตัวก็มีอยู่ เก้าห้าเก้า เก้าหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าห้าเจ็ดนะครับ อืม แล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ดตัวนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมใครชอบตัวไหนก็ นำไปลงทุนได้นะครับนำไปลงทุนได้นะครับผม ตัวที่ขีดเส้นใต้แอดก็ชอบเป็นส่วนตัวนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับชอบเป็นการส่วนตัวใครชอบตัวไหนก็ นำไปลงทุนได้นะครับ คิดว่าหลักร้อยงวดนี้นะครับหลักร้อยงวดนี้น่าจะไม่พลาดนะครับผมหลักร้อยเก้านะครับน่าจะไม่พลาดนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะไม่พลาดเก้า ลองศูนย์ลองหนึ่งนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็มี ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ งวดนี้น่าจะไม่พลาดนะครับ น่าจะให้บนออกล่างไม่มีนะครับผมวันนี้น่าจะออกตรงๆนะครับ ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทางช่องเท่านั้นนะครับผม ย้ำนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมเอาละงวดนี้ก็ขอ ให้ทุกคนโชคดีถูกหวยรวยเงินไปไปด้วยกันนะครับขอให้โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆนะครับ ก็ ที่สำคัญนะครับก็ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนขอให้มีเงินมีทองใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับ ขอให้ถูกหวยทุกๆงวดเด้อพี่น้องเด้ออย่างไรก็ ขอให้โชคดีน้ำกันนะครับ อ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมงวดหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ